เปิดรายชื่อ36จังหวัดไม่สวมแมสออกนอกบ้านถูกปรับ 20,000 บาท สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ ออกนอกบ้าน ต้องระมัดระวังตัวนะคะ ต้องสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะถ้าท่านไหนออกนอกบ้านไม่สวมหน้ากากนี่จะโดนปรับ 20,000 บาทเลยนะคะ โดยศูนย์บริการสถานการณ์โรคโควิด -19 กระทรวงมหาดไทย หรือสบค มท. ได้รวบรวมจังหวัดที่มีคำสั่งกำหนดมาตรการให้ประชาชนใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้าเมื่ออยู่นอกเคหสถาน หากฝ่าฝืนจะต้องโดนโทษปรับเป็นเงินจำนวน 20,000 บาท ล่าสุดมีประกาศออกมาจำนวน36จังหวัดแล้วนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้ณวันที่ 23 เมษายน เวลา 14 นาฬิกานะคะ ดังนี้นะคะภาคกลาง และก็ภาคตะวันออก 9 จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีนครปฐม ปราจีนบุรีเพชรบุรีระยองสมุทรสาครสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและอ่างทอง ภาคเหนือ8จังหวัดได้แก่เชียงรายตากพิษณุโลก เพชรบูรณ์แพร่ลำพูนสุโขทัย อุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มี9จังหวัดได้แก่ชัยภูมิมหาสารคามมุกดาหารยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์หนองคายอุดรธานีและอุบลราชธานีภาคใต้10จังหวัดได้แก่ตรังนราธิวาสปัตตานีพังงาพัทลุงภูเก็ตยะลา ระนองสตูลและสุราษฎร์ธานี นี่คือรายชื่อจังหวัดที่ ประกาศออกมานะคะว่าถ้าประชาชนออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากจะถูกปรับเป็นเงิน 20,000 บาทนะคะก็ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากนะคะล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าไปที่คนเยอะนะคะเป็นไปได้ก็อยู่บ้านนะคะสวัสดีค่ะ